สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับในปีพ.ศ. 2565 นี้ ทางสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องนะครับ ที่เริ่มนะฮะทยอยสั่งจองกิ่งตอนผักหวานป่า พันยอดสีทองใบใหญ่จากทางสวนของเรานะครับ มีหลายท่านแล้วนะฮะที่เป็นขาประจำที่นำไปปลูกเมื่อปีที่แล้ว และประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง ก็ได้ติดต่อสั่งจองกันต่อในปี 2565 นี้นะครับ กิ่งตอนผักหวานป่านะครับ ของสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นกิ่งตอนผักหวานป่า พันยอดสีทองใบใหญ่ที่ทางสวนของเรานะครับ ได้ตอนไว้เพื่อคอยบริการพี่น้องนะครับ ในปี 2565 นะครับ เป็นกิ่งตอนที่ได้มาตรฐาน รากได้มาตรฐานพร้อมปลูก อัตราการรอดก็สูงมากนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่รายงานผลการนำไปปลูกว่าประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียว ครับสำหรับในปีนี้พี่น้องท่านใดที่มีความประสงค์จะจองนะครับต้องขอย้ำว่าพี่น้องต้องจองนะครับ ถึงจะได้ของดี กิ่งตอนผักหวานป่าที่รากได้มาตรฐานพร้อมปลูกนั้น ต้องจองและรอตามคิวจองเท่านั้นนะครับ เมื่อทางสวนพิจารณาแล้วว่ารากสมบูรณ์ เราก็จะไปส่งให้พี่น้องที่จองตามลำดับคิวจองนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ